สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมมีหลายคนถามผมมาเยอะนะครับว่ายาเกตครับยังไงนะทำไม ZRC มียาเกตใช้เยอะจังเลยนะครับนี่มีเหลือ110ขวดแล้วนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆถามมาว่าแบบไอตัวอัพปีกเนี่ยตัวแรกที่ใช้อัพปีกเนี่ยหาจากไหนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพูดถึงกันในหัวข้อเดียวไปเลยนะครับใช้เป็นหัวข้อวิธีการเก็บแต้ม craft นะครับโคอี้ที่เมืองพอร์ตลักเหตุผลที่เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าเจ้าของ2ชิ้นนี้ที่เราจะมาสอนในการทำเนี่ยมันต้องใช้แต้มพอร์ตลักถือว่าแต้มโคอี้เนี่ยเป็นตัวทำทั้งหมดเลยนะครับถ้าชอบผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับวันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆทุกๆยอดการเติมเงินนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10% นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะจากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับเคยเป็นไหมครับอยากจะฟาร์มของให้ตัวละครแบบข้ามวันข้ามคืนแต่ไม่มีเวลามานั่งจ้องจอมือถือทั้งวันจะเปิดคอมทิ้งไว้ก็เปลืองไฟวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone แอปพลิเคชันสุดล้ำที่ช่วยให้คุณฟาร์มไอเทมได้แบบชิลๆโดยที่ไม่ต้องนั่งเฝ้าหน้าจอทั้งวัน UG Phone จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทำงานบนคลาวด์นะครับเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันติดตั้งเกมที่เราอยากเล่นให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดเกมที่เราต้องการฟาร์มทีนี้เราจะสามารถฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้แล้วครับ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็คุ้มราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ8บาทเท่านั้นที่สำคัญคือถ้าดาวน์โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับเพื่อจะได้รับส่วนลด35 บาทหรือกรอกโค้ด ZRC ZRC เพื่อรับส่วนลดได้ฟรีอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจอยากจะฟาร์มไอเทมแบบชิลๆโดยที่ไม่ต้องนั่งเฝ้าหน้าจอไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ UG Phone ช่วยคุณได้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างใต้คลิปนี้ฝากด้วยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองนะครับที่จะเล่นตัว Cabal M ใน PC นะผมขออนุญาตนะครับแนะนำ LD Player นะครับแอปพลิเคชัน Emulator ที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เล่น Cabal Infinite Combo นะครับใน PC ได้ตัว LD Player นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้จำลองมือถือในคอมนะครับและอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมใช้ LD Player เป็นหลักในการทำคอนเทนต์ในการทำคลิปในการสตรีมตลอดนะครับก็จะเห็นว่าเล่นได้ลื่นแล้วก็แบบไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับส่วนวิธีการดาวน์โหลดวิธีการติดตั้งผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะถ้าใครที่แบบอยากจะลองดาวน์โหลดมาเล่นในช่วง closed beta ด้วยกันก็ลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างใต้คลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นใน PC ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่าเจ้าตัวแต้มพอร์ตลักเนี่ยมันมีหลายคนถามมาแหละว่าทำยังไงถึงจะเก็บแต้มพอร์ตลักให้ได้ไวนะครับทำยังไงถึงจะเก็บให้ได้เยอะๆแล้วก็เราจะทำแต้มขึ้นไปให้ได้ยังไงถ้าเราอยากจะ craft ของที่แบบมันอยู่ใน tier สูงๆเช่นสมมติของใน tier ที่แบบ 4,000 อย่างเงี้ยเราอยากจะ craft ตัวหิน Chaos 10 เซตหรือว่าตัวของสูงๆเช่น ในอนาคตอย่างเงี้ยที่เราอยากจะ craft เจาะแดงเนี่ยทำยังไง อยากจะ craft เจาะขาวเนี่ยทำยังไงนะครับ ซึ่งวิธีการเก็บแต้มนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าระบบการ craft ของเมืองพอร์ตลักเนี่ย ถ้าเริ่มต้นมาเนี่ยเราจะมีแต้มอยู่ที่0หัวใจนะครับ จะมีอยู่0แต้ม สิ่งที่เราสามารถ craft ได้เนี่ยจะมีแค่ของที่อยู่ในหมวดหมู่ 999 หรือต่ำกว่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดก็คือเราต้องทำการ craft ของอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อรับแต้มก่อนนะครับ สังเกตตรงรูปหัวใจนะครับที่อยู่ตรงไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่งเช่นอย่าง Frost Essence เนี่ยเพื่อนๆนะครับถ้าเรา craft ตอนที่เราไม่เคยมีแต้มเลยเนี่ยมันจะมีในส่วนของแต้มหัวใจบอกอยู่ว่าไอเทม1ชิ้นเนี่ยได้แต้มประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งวิธีการ basic ที่สุดที่เราจะเก็บแต้มขึ้นไปได้ก็คือ craft อุปกรณ์ขั้นแต้ม0นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะครับสมมติใน tier 0นะครับเรา craft เข้าไปเนี่ยเต็มที่ก็จะเป็น 1,000 แต้มนะครับ craft ไปมากกว่านั้นแต้มก็จะไม่ขึ้น ถ้าอยากจะทำแต้มให้ถึง 2,000นะครับเราต้อง craft ของใน tier ที่เป็นแบบ tier 1,000 ขึ้นไปเพื่อเก็บแต้มให้ถึง 2,000นะครับแล้วก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงขั้นอุปกรณ์ที่เราอยากจะ craft ของนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติผมอยากจะ craft นะครับอุปกรณ์ที่อยู่ในของ tier 3,500อย่างเงี้ยแบบผมอยากจะ craft ในส่วนของหินอัปเกรด Core Set High หรือว่า craft ใบดันอย่างเงี้ยนะครับ craft ใบดัน Forgotten Temple เนี่ยผมก็ต้องเก็บแต้มนะครับจาก 900 ขึ้นมาให้ถึง 3,000 ก่อน โดยในแต่ละแต้มที่ผมจะต้องเก็บเนี่ยผมต้องเก็บในแต่ละแถวนั้นๆกันไปนะครับ0ถึง999นะครับก็แถวแรก 1,000 ถึง 1,099 ก็แถว 2ทำนองนี้นะครับจนถึงแบบพอมาถึง 3,000 เนี่ยผมก็จะสามารถปลดล็อกนะครับในการ craft ใบดันที่เป็นใบดัน 125 ได้นะครับประมาณนี้ ซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดนะครับจริงๆมันบอกว่าดีสุดก็ไม่เชิงแหละมันผมขอพูดรวมไปถึง2คำถามเลยก็คือคำถามที่1ที่มันถามว่า craft อะไรดีสุดคุ้มสุดใช่ไหมกับคำถามที่2ก็คือเราจะหาตัวแร่ปีกมาจากไหนที่เอาไว้อัพ skill ปีก อันนี้นะครับนี่เวลาเราอัพปีกเนี่ยเลื่อนขั้นปีก for Frost Wing เนี่ยเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Frost Essence ซึ่งจริงๆเพื่อนๆสามารถซื้อในฝากขายก็ได้แหละมีคนขายแต่ว่าถ้าจะ craft นะครับผมจะ craft ที่ NPC ตัวนี้นะครับ นี่แต้ม0ตัวนี้นะครับซึ่งมันจะมีค่าลงทะเบียนนิดหน่อยนะครับจริงๆก็ไม่หน่อยแหละลงทะเบียนค่อนข้างเยอะแต่ว่าขั้นต้นเนี่ยมันใช้หิน Frost Core แค่1เม็ดนะครับซึ่งมัน craft ติดง่ายมากแล้วก็มันช่วยให้เราเก็บแต้มได้ไวมาก ซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการจะปั๊มแต้มนะครับขึ้นไปเพื่อ craft ใบดันเนี่ยผมแนะนำเป็นตัว Frost Core หรือว่า Frost Essence ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงแล้วก็ตามเนี่ยสุดท้ายเนี่ยตัวหิน Frost Core เราฟาร์มมาเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมหรือว่าตัว Frost Essence เนี่ยเราฟาร์มมาได้เรา craft มาได้เนี่ยเราก็เอาไปอัพปีกให้ตัวเองได้อยู่ดีนะครับแล้วยิ่งเลเวลปีกสูงเนี่ยก็ยิ่งดีตัวละครเราด้วย หรือใครนะครับจะเปลี่ยนนะครับมา craft ตัวหิน Chaos Core ก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบลงดันเป็นประจำอยู่แล้วหรือว่าลงตัวแจเขียวอย่างเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้วก็มา craft ตัวหินแจเขียวตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อเก็บแต้ม แล้วพอเราเก็บแต้มไปถึง100 200เนี่ยเพื่อนจะไป craft แบบใบดันแบบ map part หรือแบบใบดันอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับแต่เริ่มต้นนะผมแนะนำให้ craft จาก Frost Essence ขึ้นไป อย่างที่บอกว่าตัว Frost Essence เนี่ยเราเอาไปใช้ในการอัพปีกได้ด้วยนะครับพอถึงช่วงเลเวล1,000นะครับถึงเลเวล2,000เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมก็ยังคง craft ในส่วนของ Frost Essence อยู่เพราะผมรู้สึกว่า Frost Essence เนี่ยผมได้ใช้งานต่อเอาไปใช้งานได้เอาไปขายก็ได้ หรือตรงนี้ใครจะเปลี่ยนมา craft เป็นใบดันก็ได้นะครับ แต่ว่าใบดันก็จะใช้ต้นทุนที่น้อยกว่าหน่อย แต่ว่าก็อาจจะมีเงื่อนไขของการ craft ตรง craft แตกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่ง Frost Essence เนี่ยผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าผมได้ใช้ต่อแน่ๆแต่ว่าใบดันเนี่ยดันเล็กๆ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงละนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่อยากจะ craft ใบดันก็สามารถหาวัตถุดิบได้นะ ซึ่งตัวเกมมีบอกอยู่นะครับว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการ craft เนี่ยสามารถ craft อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็วัตถุดิบบางอย่างเนี่ยก็จะมีบอกอยู่ว่า drop หรือว่าหาซื้อจากที่ไหนได้บ้างนะครับ ลองกดเลื่อนเลื่อนหาดูได้ เพื่อนๆสามารถ craft ใบดันจากหัวข้อตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วพอถึงแต้ม 3,000 นะครับ ของผมเองนะ อันนี้ผมเองก็ craft เป็น Frost Essence เหมือนเดิมนะครับ 2,000 เนี่ยถึง 2,900 ผมก็ยังคง craft เป็น Frost Essence อยู่ ระหว่างทางเนี่ยตรงแต้ม 1,000อ่ะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ายา Fury เพื่อนๆ ยา Fury level 1นะที่เป็นยาเกตอ่ะตรงนี้เพื่อนๆสามารถ craft ได้นะ เพราะว่าตัว Powerless Core NPC มีขายนะครับ ตัวโคอี้ตัวเนี้ย NPC มีขาย ถ้าใครอยากจะ craft ยาเกต คืออย่างที่บอกว่าคลิปนี้มันจะเป็นการรวมหลายคำถามเข้ามาปนกันว่าเก็บแต้มยังไง หินยังไง Frost Core ยังไง แล้วก็ยาเกตยังไงใช่ไหม ถ้าเป็นในส่วนของยาเกตเนี่ยเพื่อนๆก็เนี่ยมาเก็บแต้มด้วยการซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัว Powerless Core แต่ว่าสังเกตราคาเห็นปะมันก็มีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 3.8M ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะ craft ยาเกตด้วยการ craft เองตั้งแต่ต้นน่ะแบบ craft เองตั้งแต่แรกเลยนะ ตัวยาเกตเองเนี่ยมันมีค่าปลดนะครับอยู่ที่ เนี่ย 20M นะครับ ซึ่งใช้ต้นทุนคือ Air Disc Level 1 แล้วก็ขวดเปล่านะครับ อันนี้ขวดเปล่ากับ Power Core เนี่ยหาซื้อได้ แล้วก็ตัว Air Disc เองเนี่ยก็หาซื้อได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆใช้เงิน 20M เพื่อ craft ยาเกตเลเวล1แต่ผมรู้สึกว่ายาเกตเลเวล1เนี่ยมันจริงๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ craft ยาเกตต่อยอดเป็นเวล3อ่ะ มันก็ทำได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถนะใช้ตัวยาเกตเลเวล1ในการเก็บแต้มเพื่อขึ้นต่อไปเป็นแต้ม 2,000 ก็ได้ แต่ผมเองอ่ะผมใช้เป็นตัว Frost Essence นะครับในการเก็บแต้มขึ้นไปนะ เพราะว่าผมได้ใช้งาน Frost Essence เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ ส่วนพอเลเวล2,000 นะครับผมก็ยังทำเป็น Frost Essence อยู่นะครับ ผม craft เป็น Frost Essence เหมือนเดิม แต่เหมือนเดิมนะ ตรงนี้เพื่อนๆจะมาปลดล็อกนะครับ เป็นยาเกตเลเวล2ก็ได้นะครับ นี่มันจะมียา Fury Potion เลเวล2นะครับ ซึ่งยา Fury Potion เลเวล2เนี่ย อุปกรณ์ในการ craft เนี่ยจะเพิ่มนะครับยาเกตเลเวล1มาเป็นตัวใช้ในการ craft ด้วย ส่วน Air Disc เลเวล2เนี่ยก็ต้องใช้ในการฟาร์มหามาเหมือนกัน ผมเลยเลือกที่จะไม่ปลดล็อกตัวนี้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ในการ craft ยาเกตเลเวล2เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะปลดนะ ก็เนี่ยไปหาฟาร์มพวก Air Disc ไปหาฟาร์มพวกของทั่วๆไปนะครับ ซื้อของมา craft ตรงนี้ก็ได้แต้มปลดล็อกอยู่ที่ 30M แต่ผมอ่ะเน้น craft ยาเกตเลเวล3เลยนะครับ ผมก็เลย ช่วงเลเวล2,000เนี่ยผมก็เลยทำเป็น Frost Essence ไปก่อนนะครับ เพราะยังไงที่บอก Frost Essence เนี่ยผมได้ใช้งานอยู่แล้ว ช่วงเลเวล3,000นะครับผมไม่ craft และ Frost Essence เพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วถูกไหมผมต้องการแต้ม 3,000 เพื่อทำการ craft ยาเกต อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มีขวดเปล่านะครับ แล้วก็ Air Disc เลเวล3 Fury Potion เลเวล2แล้วก็ Shining Yellow Powder นะครับ ซึ่งตัวขวดเปล่าเราสามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับ นี่ที่ NPC เมืองพลักตรงนี้เลยเห็นไหมส่วนตัว Shining Yellow Powder นะครับผมซื้อจากฝากขาย ซึ่งราคาเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแหละนะครับตามสภาพนะครับ แต่ว่าอย่างตอนเนี้ยก็ตกอันละ350นะครับก็เป็นราคาที่ผมซื้อตามปกตินะครับ ส่วนยาเกตตอนนี้นะครับถ้าตีเฉลี่ยเนี่ยตกขวดหนึ่งน่าจะไม่เท่าไหร่ละมั้งเดี๋ยวขวดละ270 gem นะครับก็ประมาณขวดละประมาณ2 บาทหรือเกือบ3 บาท ซึ่งตามสถิติที่ผม craft ได้ก่อนหน้านี้ผมได้กำไรมาประมาณ 5-6 หมื่น gem แต่ถ้าราคาปัจจุบันด้วย rate craft น่าจะประมาณ 70%นะที่ผม craft 100 เซตเนี่ย100 เซตผม craft ได้70 ชิ้นนะครับซึ่ง 70 ชิ้นมันมีทั้งหมด5เม็ดใช่ไหม5เม็ดคูณราคา 274เนี่ยผมได้มา 95,000 นะครับ 95,000 gem แต่ว่าต้นทุนที่ผมใช้ในการ craft ในการทำเนี่ยประมาณ 70,000 gem แหละนะครับราวๆนั้น อันนี้คือรวมพวกของวัตถุดิบทั้งหมดทั้งมวลนะไม่รวมค่าปลดนะครับคือถ้าค่าปลดเนี่ยอาจจะแพงกว่านั้นแต่ค่าปลดเราจะไม่นับเพราะว่าค่าปลดนี่คิดว่าเป็นการลงทุนระยะยาวต้องใช้คำนี้ดีกว่าคิดซะว่าเป็นการลงทุนระยะยาว ซึ่งผมถ้าเราตีราคานี้สมมติเราขายของได้ในราคา 90,000 ใช่ไหมสมมตินะตีเป็นราคา 90,000 ก็ตกได้กำไร15,000ต่อการ craft 1รอบ ซึ่งอันนี้คือผม craft 100เซตนะครับแล้วก็ผมไม่ได้ฟาร์มเองนะคือผมซื้อนะครับเพื่อ craft เลย ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะไปฟาร์มหาพวกวัตถุดิบในการ craft เองก็ได้ จะไปฟาร์มหาตั้งแต่ต้นเลยก็ได้นะครับ พวก Shining Yellow อย่างเงี้ยถ้าฟาร์มได้มาก็จะประหยัดงบไปได้เยอะอย่าง Air Disc อย่างเงี้ยผม Air Disc นี่ผมก็ซื้อนะตอนที่ผม craft นะครับอันนี้ผมซื้อหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างยาเกตเวล2ผมก็ซื้อนะผมไม่ได้ craft มา ซึ่งมันก็ได้กำไรอยู่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดีไม่ดียาเกตเวล2อ่ะอาจจะราคาถูกกว่าตอนที่ผมทำคลิปเมื่อกี้ก็ได้อ้าวตอนนี้ไม่มีขายแล้วครับแต่ถ้าไม่มีขายก็นั่นแหละเพื่อนๆก็ต้องไป craft ยาเกตเวล2กันมาเองนะครับแต่ว่าคลิปนี้ขออภัยด้วยอาจจะหลายอย่างนิดนึงนะครับแต่ว่าไล่กันมาเลยก็คือวิธีการ craft Frost Essence นะครับแล้วก็วิธีการ craft ยาเกตนะไล่ตั้งแต่ยาเกตเลเวล1นะครับต้นทุนอยู่ที่ 20M ในการปลดยาเกตเลเวล2นะครับต้นทุนอยู่ที่ 30M ในการปลดแล้วก็ยาเกตเลเวล3นะครับที่เป็นยาเกตในการใช้งานเป็นหลักณตอนนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็พูดถึงในคลิปนี้นะพูดถึงวิธีการเก็บแต้มด้วยว่าเก็บแต้ม craft ยังไงนะครับไล่ออกมาจากแต้ม0นะครับเก็บให้ถึง 1,000 แต้ม แล้วก็ปลดล็อกที่แต้ม 1,000 craft ต่อ ถ้าแต้มเราตันแล้วนะครับเราจะไม่สามารถขึ้นต่อได้นะถ้าเราไม่ปลดล็อกขั้นถัดไปขึ้นไปนะครับแต่เอาจริงๆแล้วถ้าสมมติในส่วนกรณีของยาเกตเนี่ยเพื่อนๆไปใช้ตัวทหารอาริโอเนลกันเถอะนะครับไอตัวทหารเกตตัวเนี้ยผมว่ายังไงก็คุ้มค่าอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะลอง craft ดูใครเป็นสายฟาร์มของตาม map อยู่แล้ว craft มาเพื่อใช้งานหรือเอามาขายผมว่าก็น่าสนใจนะครับอย่างที่บอกนะผมคำนวณต้นทุนอยู่แล้วที่ผม craft มาทั้ง2รอบเนี่ยผมยังคงได้กำไรอยู่ทั้ง2รอบจะมากจะน้อยก็เท่านั้นเองนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน live stream นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย